ไป จนวินาทีสุดท้ายจังลมลงนี่สุดยอดเลยครับหลายทีมนะครับปรบมือให้ตัวเองครับ ดูสีหน้าจะเป็นลมแล้วล่ะแต่ว่าอดเอาสักก้อนอดเอาสักก้อนอดเอาสักก้อนให้ไปฮอดพุ่นสักก้อนพอไปฮอดก็ลงเลยลมลงก็หามกันออกอันนี้คือเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเด้อเวทีเฮา
เออก็มาพากันลบหนีนะเนาะ
ฮอดใจเราพยายาม <laughs> ติดมหาปราชญ์เสียงกลองหอมดีนะครับน่าจะเป็นหน้า10ถึง หน้า11ก็มีหน้า10ก็มีแต่ว่าก็ติดเสียงได้ดีลำนาเบานิดนึงมีเจ้าพาแบบสบตากันอันนี้แบบสบตากันนี่ดีนะครับไม่ใช่เล่นตามหน้าที่เล่นให้ดูออกมาแล้วว่านักดนตรีกับนางรำนี่มันฮักกันอีหลีไหม นี่ละมองนี่ละถึงแม้มันมักกันอีหลีก็ว่าจัก <laughs> แต่ว่าเล่นออกมาแล้วดูเหมือนมันมักกันจริงๆ คนละอินน้ำมาสันนะครับ ช่วงประยุกต์ขึ้นพินไม่เด่นเท่าไหร่นะครับพินเบานะครับส่วนใหญ่หลายทีมก็สินักเบสมาเสียไปเบิ่งเด้อมีคีย์บอร์ดและเล่นดีมากคีย์บอร์ดนะครับมีซอแต่ว่าซอไม่เด่นมันเสียงเบาตอนเริ่มต้นขึ้นทำมันขึ้นแบบชัดเจนใสหองเนี่ยมันสิเด่นเลยแต่ว่าซอเบาจังหน่อยแต่ว่าก็ไปปรับเสียงได้ในภายหลังนะครับก็ดีมีต่อตัวฟ้อนหางนกยูงมีสาธิตทำกลองอันนี้ก็ดีเป็นความสร้างสรรค์ที่ดีแต่ว่าก็มีเวลาน้อยนิดนะครับมีขาหนังกับขูดกองสองอย่างนะครับด้วยเวลาอันจำกัดเนาะนะครับฉาบใหญ่ตีดีนะครับมีทั้งลีลาและท่าทางทุกคู่เลยครับทีมนี้ฉาบใหญ่ดีมาก นะครับตีกลองดีลอดแข้งลอดขาลอดไตล่างลอดใต้งามขาเจ้าของขมีนะครับแบบโบราณนะครับอันนี้เด้อครับ มีการลดวอลลุ่มโดยอัตโนมัติเฮ็ดเองนะลดวอลลุ่มตอนแรกพักกันเบิ่งเอามันเป็นอย่างนั้นเสียงพิณมันคือลงเสียงกลองคือลงอันนี้เป็นลูกเล่นนะลดวอลลุ่มลงลดวอลลุ่มลงคอยลงคอยลงแล้วก็ขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นการ เร่งเสียงเบาเสียงเองนะครับเจตนาธรรมเป็นการแสดงนะครับก็ดีมากนะครับมีเทพพนมพรหมสี่หน้ามีตัวบัวตูมบัวบานนะครับแต่คนยืนกลางยืนไม่ได้ คนที่เป็นตัวกลางยืนไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมุ่งว่าจะเป็นลมหรือสิเมื่อยพอยืนไม่ได้แก้ปัญหาโดยการขี่คอกับนางเอาเนาะบัวตูมบัวบานนะครับคนที่อยู่ตรงกลางเด้อนะหรือว่าเจตนาที่จะนั่งไม่รู้นะครับแต่ว่าเห็นพยายามจะยืนขึ้นเหยียบบ่าแต่ว่าเมื่อยืนไม่ได้ก็แก้ปัญหาได้ดีขี่คอนั่งเลยครับผม นะครับ <laughs> เล่นเพลงได้หลากหลายดีมี3ชั้นโดยไม่เหยียบกลองทุกคณะไม่เหยียบกลองนะครับสมัยก่อนมีนะครับแต่ว่า คุณพ่อพรชัยศรีสารคามนี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ผู้เป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามท่านได้เสียชีวิตจากพวกเราไปแล้วท่านบอกว่าไม่อยากให้เหยียบกลองนะครับการต่อตัวไม่อยากให้เหยียบกลองก็ไม่มีหลังจากนั้นก็ไม่มีนะครับทุกทีมนะครับ หนุ่มน้อยพระลานชัยเสียงกลองดังนะครับ แต่ว่าเล่นกองเสียงน้อยอยู่เด้อร้อยเอ็ดเฮานะครับเล่นกองเสียงน้อยนะครับเสียงน้อยเสียงมองมองน้อยๆนะครับ ละมาหน้ากับคุ้มอยู่นะครับแล้วก็มีต่อตัวมีคาบกองนะครับ แต่ว่าก็อยู่ไกลคณะกรรมการนิดนึงเนาะเป็นทีมที่อยู่ไกลที่สุดนะครับก็เป็นการใช้สนามให้มัน คุ้มค่านะครับให้มัน balance มันลงตัวไปอยู่กลางสนามแต่ว่าการเดินทางของเสียงนี่ผู้ใช้ก็จะฟังเสียงกลองนะครับเมื่ออยู่ไกลการเดินทางของเสียงก็จะคอยลงกลองยาวเบาเรื่องกลองเรียกบริเวเรื่องฟอนนะครับเมื่ออยู่ไกลเราก็ได้ยินไม่ค่อยชัดเจนนะเรื่องกลองนะครับเพราะว่าอยู่ไกลจริงๆนะครับ ขึ้นประยุกต์ได้ดีนะครับพินเด่นดีใสดีแปรแถวดีมีเทพนมมีบัวตูมบัวบานมีสามชั้นและไม่เหยียบกลองเล่นจนวินาทีสุดท้ายเหมือนกันก่อนที่จะเป็นลมไปอาจจะเพราะอากาศร้อนหรือนอนน้อยนะครับเพราะเห็นซ้อมอยู่นะครับ <laughs> คณะสุดท้ายครับกลองของดีน่าจะเป็นหน้า11ถึง12น้องว่าบาเนาะกลองหน้า11นิ้วไปหา12คนละเป็นกลองเสียงใหญ่เล่นโบราณมันก็สินวลหูนะครับลำมานาเบานิดนึงนะครับแต่ว่าก็กลมกลืนอยู่ลีลาแปรแถวน้อยไปนิดนะมอบาสำหรับดนตรีนะครับไม่ได้พูดเรื่องนางรำนะครับการแปรแถวหน่อยอยู่นะครับ ขึ้นประยุกต์ซาวดีขึ้นเพลงดีมีคีย์บอร์ดล้อการพินสายเบสหนักดี รำมานาใช้ไม้ค้อนน้อยนิดนึงเสียงมันหน่อยมันแกนนะครับค้อนตีรำมานาหน่อยไปนิดนึงมีต่อตัวมีฟ้อนหางนกยูงมีเต้ยพุทธไทยสงฆ์วงเดียว <laughs> ซึ่งเต้ยพุทธไทยสงฆ์ฮิตเด้ขันแข้งกองปีกายนี่ทีมไหนว่ามีพุทธไทยสงฆ์แต่ว่าตกเทรน เชยมากถ้าไม่มีพุทธไทยสงฆ์ปีกายเด้แต่ว่าปีนี้มีอยู่ทีมเดียวนะครับก็มีเต้ยพุทธไทยสงฆ์เต้ยพุทธไทยสงฆ์นี่มันเป็นจังหวะที่มวน เป็นตะฟ้อนฮาวแล้วก็เพชรให้เป็นจังหวะที่ผู้ตีกลองสามารถฟ้อนได้นำพุทธไทยสงฆ์นี่งามงามงามถึงผู้ฟ้อนงามถึงนักดนตรีนะครับแปรแถวดีมี3ชั้นนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับที่ระบุนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ละเอียดจริงๆก็ถามทักไปถามเอานะครับมีรายละเอียดไว้เขียนไว้เวิร์ดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดนะครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านทรงวุฒิพรกุณารองนายกสมาคมกลองยาวจังหวัดมหาสารคามได้คอมเมนต์ในหลักวิชาการบ้างนะครับใครว่าในทางพื้นบ้านเจ้าว่าในทางวิชาการ
ครับขอบพระคุณนะครับสำหรับนะครับคุณครูรณกิจนะครับ เจ้าของ โรงกลองยาวนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับภาพรวมต่างๆนะครับคุณครูเอหรือคุณครูรณกิจนี่ก็ได้บอกไปแล้วนะครับส่วนตัวของผมเองก็สิได้ฝากในเรื่องของมีการแข่งขันต่อไป นะครับสนามหน้าเนาะ สนามหน้าเฮาสิ ปรับ วิธีการปรับอย่างต่างๆนี่นะครับ โดยส่วนตัวของผมเนาะนะครับโดยส่วนตัวของผมลำดับที่แรกนะครับองค์ประกอบของการร่วมวงเนี่ยคืออย่างหนึ่งคือเครื่องดนตรีดี นะครับ เครื่องดนตรีดีนี่รวมไปถึงกลองยาวนะครับ ติดเสียงนะครับ พอดีบ่ขานกันนะครับ คีย์ท่อกันนะครับ พอดีกับเสียงฆ้องนะครับ หรือสิตีแบบประสานก็ได้นะ ตีแบบประสานคือขานกันกับฆ้อง <laughs> ก็ได้นะครับ หรือเรื่องของการจัดซาวด์นะครับ ในวงเนาะ ซาวด์บาลานซ์ เบสดังก็มีบางคณะนะครับ เบสดัง พิณบ่ดังนะครับ กลองดัง ดนตรีดีจังซี้ กลองบ่ดี ดนตรีพัดม่วน มันได้อย่างเสียอย่างแต่ละทีมนะครับ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการเฮาก็คัดเลือกนะครับ เอาสิ่งนะครับที่ดีออกจากสิ่งบ่ดี ผู้ใดผิดพลาดหน่อยก็น่าจะได้คะแนนหลายนะครับ ผู้ใดผิดพลาดหลายก็หักคะแนนลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็สิเป็นในเรื่องของเครื่องดนตรี เรื่องของเสียง ต่อไปเรื่องของการเรียบเรียงดนตรีนะครับ หรือเมโลดี้ทำนองเนี่ยนะครับ ในเรื่องของหมู่บ้านนี่ก็บอกไปแล้ว ในเรื่องของการเรียบเรียงเพลงเนาะ บ่ว่าสิใช้ดนตรีชาติพันธุ์นะครับ ผู้ไทยต่างหวาย หรือคอนสวรรค์อิหยังต่างๆนะครับ เรื่องของลายพื้นบ้านนะครับ สิเป็นลายเก่าลายใหม่นะครับ บ่ว่าสิเป็นลายมโหรีจังซี้นะครับ ลายมโหรี ซึ่งแถววาปีพยัคฆ์เฮาก็มีวงมโหรีในสมัยแต่เก่าเนาะนะครับ ซึ่งก็เห็นหลายวงที่นะครับนำมาใช้ก็ถือว่าตีโจทย์ในพื้นที่ได้เนาะนะครับ ขอชื่นชมนะครับ อันที่สองนะครับ มีเรื่องของการตีกลองนี่อยากให้เพิ่มเข้าไป มีวงหนึ่งมั้งที่ใส่เรื่องของไดนามิกนะครับ คือความหนักเบาของเสียงกลองนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้ชูรสนะครับ การทำนองกลองและก็ทำนองเพลงมันทำให้มันดูมีชีวิตชีวานะครับ ฟังแล้วม่วนนะครับ มีวงหนึ่งล่ะ ผมเขียนไว้อยู่นะครับ และการเรื่องของแพทเทิร์นหรือบ้านเฮาเอิ้นลูกกลองนะครับ ภาษาอังกฤษแพทเทิร์นนะครับ คือการแบ่งลูกกลองใส่กับทำนองที่เหมาะสม มันก็จะเพิ่มอรรถรสเข้าไปอีกนะครับ เนาะ อันนี้คือในเรื่องของข้อหนึ่งนะครับ คือเรื่องดนตรีดีครับ อันที่สองมีเทคนิค บัดนี้ เทคนิคคือหยังครับ อันแรกคือการตีกลองเลยครับ คะแนนหลักของเราอยู่ที่การตีกลองยาวนะครับ ตีเสียงออกมาชัดบ่ นอกจากเครื่องดนตรีแล้ว ตีดีบ่นะครับ เฮ็ดหน้าตาคือถืกบังคับตีบ่ หน้าบูดบ่ ตีออกมาปิดมือเปิดมือเสียงกลองชัดบ่ ตีพร้อมเพรียงกันบ่ มือลงพร้อมกันบ่ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเทคนิคนะครับ ในเรื่องของการตีกลอง เรื่องของสกิล ต่อไปสกิลอันที่สองคือสกิลของนักดนตรีบัดนี้ สกิลของนักดนตรีเนี่ยต้องแก้ไขนะครับ จั่งใดปรับจั่งใดก็เหมาะสมสถานการณ์ เบียดดังเฮ็ดจังไหน ต้องปรับลงหรือเปล่า คือมักเสียงดังดวนนาอย่างเดียวกูดังผู้เดียวแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องฝีมือนะครับในการ skill ในการบรรเลงนะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดก็ พิณนะครับคณะกรรมการทุกท่านก็เป็นนักฟัง นะครับก็อยู่ในวงการดนตรีนะครับกับเพื่อนกระจับ ข้อผิดพลาดได้นะครับเพราะนั้นตัวนี้ได้ยินชัดเจนเลย1เสียงกลอง2เสียงดนตรีนะครับได้ยินชัดเจนนะครับ แล้วก็เรื่องของ อันที่3ครับ อันที่3นี่ส่งผลต่ออันที่4นะครับ1ดนตรีดี2มีเทคนิค3ลีลา ลีลานี่บ่ ร่วมไปถึงนะครับการเทคนิคการตีกลองว่าหันนี่แหละ นะครับออกท่าออกทางการฟ้อนการยกแขนยกขาพร้อมเพียงกันบ่การต่อโต ขึ้นพร้อมกันลงพร้อมกันบ่นะครับผู้บางเทีมันก็เป็นอุบัติเหตุเขาสิแก้ไขอุบัติเหตุ ในตอนนั้นได้จังไหนนะครับ แล้วก็ การมีส่วนร่วม นะครับการมีส่วนร่วมของคนในวง นะครับ มีส่วนร่วมกันแบบไหนคือครูเอว่า นางรำและนักดนตรีนี่เขาสิแบ่งเป็นก้อนบ่ได้ เพราะทุกคนคือนักแสดง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอย่างครับการตีกลองมีการเข้าคู่แปรแถวหยอกล้อนักดนตรีกัดแขวตีนางรำกับกัดแขวฟอด มันดูแล้วเรารู้สึกงามตาไหมถ้าเราดู มันก็ไม่รู้สึกงามตาเพราะว่าเราฟ้อนกับฟ้อนไปพ่อฟ้อนตีกับตีพ่อตีผู้ลางคนจะตื่นพ่อท่านตื่น ตีแล้วมาหน้าหนาเคียงอึ่งตึงอยู่เคียงซ้ำกันแล้วก็หนาแล้วมาหน้ากับมี มันทำได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นการแสดงภาพรวมนี่มันทำให้เกิดอะไรครับ เกิดอารมณ์ร่วมอันที่4นะครับดนตรีดีมีเทคนิคลีลาและก็อารมณ์3อย่างนี่มันจะส่งผลต่ออย่างครับส่งผลต่ออารมณ์ของผู้เล่นและอารมณ์ผู้ชมและสะเทือนอารมณ์ของกรรมการ ที่พวกนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงทาง รูปธรรมนามธรรมรูปธรรมคืออย่างครับการแสดงทางรูปธรรมคือการแสดงทางกาย ภาษากายที่ออกมาในช่วงการแสดงบ่ว่าสิฟ้อนคือผู้ไปเข้มมาฟ้อนสุดแขนนะครับแอนบ่หวงต่อของตัวมูนี่นะครับมันส่งผลแห่งครับส่งผลให้เกิดการดนตรีนะครับดนตรีก็ต้องเข้ากันนะครับนามธรรมก็คือดนตรีได้บาดเลย อยากซื้ออย่างออกจากเสียงดนตรี เช่นคู่ว่าไปเมื่อกี้เรื่องของวงมโหรีจริงๆเนาะมโหรีนี้ในพื้นถิ่นของวาปีนะครับแล้วก็มีอีกวงหนึ่งที่ใช้ลายเทิดพระเกียรติที่เป็นศิลป์อีสานเนาะ ที่เป็นลายใส่ลายเทิดพระเกียรติว่ามัน2ลายหรือ3ลายเนี่ยแหละนะครับ เพื่อซื้ออย่างครับซื้อถึงนะครับช่วงไว้อะไรเนาะเทิดพระเกียรติพ่อแม่ไทยเฮ้านะครับรวมไปถึงการแต่งตัวผู้เป็นคนดนตรีได้ว่าผู้กับเลียวเห็นคู่กัน เห็นชัดเจนได้การแสดงออกสบายสีฟ้าติดโบจังเสียมันแสดงออกถึงอย่างขนาดผู้เป็นผู้ดนตรีเด้อันนี้เป็นการแสดงออกทางกาย นะครับมันเป็นรูปธรรมทีนี้นามธรรมคืออะไรครับดนตรีเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับผู้เจ้าซื้อออกทั้งมโหรีเนี่ยทั้งความเป็นพื้นบ้านหรือมีอีกวงเอาเกียร์มาขายเอาบ้านแก้วมาขายอันนี้ก็เป็นการแสดงออกที่ส่วนหนึ่งเพื่อทำอะไรครับเมื่อทุกอย่างรวมกันแล้ว คะแนนจะเกิดจากการอะไรครับการสะเทือนอารมณ์ของกรรมการ กรรมการอินน้ำให้บ้านเห็นให้บ้านก็อินน้ำมวลน้ำมีส่วนร่วมในการในสนามนะครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้เรามาส่องกระจกทั้ง9บาน เข้าใจบ่ ส่องกระจกทั้ง9บาน นะครับกรรมการแต่ละท่านนะครับกรรมการแต่ละท่านนี่มี ความมักมีรสนิยมในทางศิลปะที่ต่างกัน นะครับ คือจังมักอาหาร ผู้นี้กรรมการผู้เออาจิมักตะบะฮูแต่ว่าผมผัดมักก้อยซึ่งทั้งหมดเป็นอาหารอีสาน มักบ่คือกัน นะครับเพราะฉะนั้นเขาสิตีโจทย์จังไดว่ากรรมการทั้งเก้าท่านเนี่ย สีสะเทือนอารมณ์สีมักนะครับสีมักนำเข้าเพราะฉะนั้นเฮากับเข้ารบในการตัดสินของกรรมการนะครับ เพราะว่ากรรมการเขามีทั้งเก้าท่านนะครับคะแนนอาจจะเบิ่ง ของไผของมันบ่เหมือนกันกับว่าเป็นอย่างครับถือว่าเข้ามาร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมและอีกอย่างหนึ่งครับ ฝากไว้ที่ครูเอบอกว่าหันนี่แหละ center ในการจัดการแสดง คู่เปรียบเทียบสนามนี่ให้เป็นบ้านหลังหนึ่งสนามที่เขียวเนี่ยเป็นบ้านหนึ่งหลัง นักดนตรีนี่ผู้ตีกลองนี่เป็นแจกัน นางรำเป็นดอกไม้ เมื่อมีแจกันและดอกไม้จะทำให้บ้านเราสวยงามได้ยังไงขอบคุณครับ
สุดยอดคุณครูวุฒิต่อไปคุณครูปลาเค็มครับเชิญครับ
ค่ะ เอาสั้นๆจ้ะ สั้นๆเนาะอย่าเฝ้าว่าคู่เด้อ นะคะขออนุญาตส่งเสริม ในเรื่องของ การแสดงนะคะในเรื่องเริ่มตั้งแต่วาดฟ้อนนะคะอย่างที่บอกนะคะในเรื่องของ การนำท่ารำมาใช้ส่วนใหญ่แล้วนะคะลูกๆจะอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเนาะก็จะมีความรู้ในเรื่องของท่ารำก็นำมาปรับประยุกต์โดยนำเอาท่าของแม่บทอีสานมาประยุกต์กับท่ารำให้มันทันสมัยและก็น่าดูน่าชมให้ผู้ชมได้ประทับใจมากยิ่งขึ้นนะคะบางทีมเอาท่าคนเมาเหล้ามาด้วยคุณครูสังเกตแต่คุณจำไม่ได้ ว่าทีมไหนนะคะถ้าพงสีหน้า แห่งย่อนขากากากปีนิเจอนะคะในรูปแบบการนำท่ามาถือว่าร่วมสืบสานและก็ต่อยอดท่ารำได้ดีนะคะในเรื่องของการแต่งกายนะคะทุกทีมแต่งกายในเรื่องของการฟ้อนรำได้สวยงามมากขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะบางทีมอาจจะสบายยาวเกินไป ถ้ามันยาวเกินไปให้เราปรับมาให้มันพอดีกับตีนสินไหมลูกถ้ามันยาวไปหลายฟ้อนห้าท่าเตะขามันของเจ้าของลมมันสีน้ำมันเพราะว่าเข้าเป็นในรูปแบบของสาวอีสานอาจจะต้องกระฉับกระเฉงนะคะในเรื่องของผ้าสบายนะคะแล้วก็จับให้มันทอกันข้างหน้ามันทอกันข้างหน้าหอดใส ข้างหลังหอดใสให้มันเบิ่งทอกันถ้าเฮาซื้อผ้ามายาวหลายเฮากับปรับเย็บขึ้นไปใช้ได้เข็มได้เย็บให้ชายมันเท่ากันจะดูสวยนะคะแล้วก็ ติดดอกไม้ ติดฝั่งซ้ายหรือติดฝั่งขวาหญิงซ้ายชายขวาติดดอกไม้ติดให้มันแน่นๆเพราะว่าเฮาฟ้อนแห้งถ้าเฮาฟ้อนแห้งแล้วดอกไม้มันหลุดออก แนมไปมันก็สิแหว่งอยู่หม่องหนึ่งบ่มีดอกไม้ผู้นั้นติดดอกไม้หมดอีนาง หลาน้อยๆนี่บ่ได้ติดน้ำมูสิดอกไม้มันหลุดดังนั้นติดให้ แน่นให้สวยงามนะคะหญิงซ้ายชายขวาอย่าลืมผ้าถุงนะคะที่ใส่ก็สวยงาม เคยได้ยินคำนี้ไหมคะผู้เฒ่าใส่ยาวผู้สาวใส่สั้น สินสิมีสินขันกับสินมีขันก็มีลวดถ้าสินขันเนี่ยเพิ่นสิใส่ตีน ขันมีลวดเพิ่นสิบ่มีตีนเมืองสินเจ้าของเมืองว่าเฮาใส่สินหยังอยู่ตอนนี้ อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะเรื่องการแปรแถวถ้าเป็นจังหวะเร็วเร็วถ้าเราแปรแถวยาวๆบางทีแถวเราอาจจะไม่สวยในช่วงจังหวะเร็วถ้าเฮาแปรแถวแบบให้มันเป็นแถวยาวๆมันอาจจะดูไม่สมบูรณ์ดังนั้นเพิ่มเติมในตรงนี้ อันสุดท้ายแล้วกันนะคะในเรื่องของ เนื่องจากนักแสดง รวมไปถึงกลองยาวด้วย จะใส่ผ้าถุงและสลงสั้นใช่ไหมคะ บาทที่นี่ แต่ละทีมบางทีมผู้ชายนี่ใส่บ็อกเซอร์มา บางทีมใส่ผ้าขาสั้นบางทีมใส่ตา กางเกงในแบบอันนั้นแหมแบบบางเทื่อ บางทีเราต้องขึ้นไปต่อตัวบางทีเราต้องนอนบางทีเราต้องยกขาถ้ากางเกงข้างในมันหลากสีหรือมันย่านไหมลูก แนมไปมันก็ต้องแรงต้องแรงอย่างสินะหลายๆอย่างสิดังนั้น อันนี้
มันเบิ่งคักโพดดอกเนาะ
คือคุณครูเห็นนะคะ เห็นกางเกงไหมลูกดังนั้นนะคะครั้งต่อไปเมื่อมีโอกาสทั้งนักแสดงกองยาวทั้งผู้หญิงผู้ชายให้ใส่กางเกงสเตย์ให้มันหัดไว้ให้มันเป็นสีเดียวกันก็ได้ นะอย่าให้มันมีป่องลอดออกมานะคะดังนั้นคุณครูฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ซื้อกางเกงในสีเดียวกันเด้อลูกหล่ะคันสิเบิ่งคักเบิ่งแหน่ปานนี่โอ้ยคุณครูปลาเข็มจังได้จังตาดีคักดีแน่จ้ะ พร้อมแล้ว ก่อนที่จะประกาศผลมอบเกียรติบัตรให้คณะกรรมการเชิญครูพิชิตครับ